เวลาทุกคนถึงกันแล้วครับผม ออกมาอยู่ไหน เอ้าอยู่นี่
ไม้หาย
หายหาย ใช่ไหม โอเคครับทุกคนถึงกันแล้วครับผมที่สถานีปากไอ ถึงกันแล้วครับผมที่สถานตากอากาศบางปูถ่ายรูปปะถ่ายรูปไหม
ไม่เอา เหมือนเอามะนาวแหละ
เหรอ ไป คนเยอะวันนี้เป็นวันหยุด วันพ่อแห่งชาติ
ฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองสาม
ถึงกันแล้วครับผมสะพานสุดตา
สวัสดีครับ เรียนท่านผู้มาใช้บริการ และเข้ามาพักผ่อนหย่อนใจณสถานตากอากาศบางปูต้านะครับ สำหรับท่านใดนะครับ
เข้ามากันแล้วครับผม มาบางปูในรอบ ยี่สิบ ปีนะครับ น้องไมค์เคยมาป่ะ ไม่เคยมา บรรยากาศดีมากเลยครับผม บรรยากาศยามเย็นสี่โมงเย็น คนเยอะมากเลยครับทุกคน บรรยากาศตอนเย็น ตอนนี้ก็ห้าโมงเย็นแล้วแต่คนก็ยังเยอะอยู่นะครับผม วันหยุดวันอาทิตย์ ห้ามจับนกนางนวลโดยเด็ดขาด
มันจะอยู่ให้จับไหม
เออ
ค่ะเราก็เดินทางกลับกันแล้วนะคะ
ใช่ คนสามสิบล้านมาอยู่ที่บางปูนะครับผม ทำไม
I never thought I'd feel like this. Ooh, I never thought I could. Yeah. I never thought I'd be on my shit, be on mine. I'm spending my time in love like I should, and no more struggling, I'm all good.
อ่ะเอาพูดปิดคลิปหน่อย อยากพูดละปิดคลิปบ้างเนาะ เอาไม้มาเฮ้ย
ปิดคลิป
กวนตีนขมับแม่ง
คือพี่ไว้พูดปิด วันนี้เราก็เดินทางกลับกันที่เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าคนเยอะค่ะ
ที่วันพ่อเป็นไงบ้างครับ สนุกไหม
ดีค่ะ
ร้อนไหม
แฟนก็น่ารักมากค่ะพามาเที่ยวครั้งแรกค่ะ
ใช่
ตื่นเต้นจังเลย
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นวัน โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็
วิ่งจับดิ
เวลา ห้าโมงครึ่งแล้วนะครับผม แดดร่มตก ผู้คนก็เยอะนะครับหลากหลายจากหลายที่มา ชมวิวทิวทัศน์แล้วก็ให้อาหารนกถ่ายวิวถ่าย vlog ที่ สมุทรปราการบางปูนะครับ ไปน้องไม้เจอกันที่อื่นครับน้องไม้บ๊ายบาย
พ่อปีใหม่ขอพี่ไปบวชนะนี่
ไม่เอา